คำสอนของแม่แกะ แม่แกะสอนลูกแกะทั้งสาม ไม่ให้เปิดประตูให้ใคร เว้นแต่พวกเขาจะแน่ใจว่าเป็นเสียงของแม่ ความคิด การฟังคำสอนของพ่อแม่จะช่วยปกป้องเรา การหลอกลวงของหมาป่า เสียงแปลกๆที่ประตู หมาป่ามาเคาะบ้าน แกล้งทำเสียงเหมือนแม่แกะ แต่ลูกแกะจับได้ เพราะเสียงไม่หวานเท่าแม่ ความคิด ฟังให้ดีและใช้ความเข้าใจของตนเอง การสังเกตความปลอดภัย ตะปูที่ไม่ใช่ของแม่ ลูกแกะเห็นกรงเล็บสีดำแหลมคมของหมาป่าใต้ประตู เขาจึงรู้และไม่ได้เปิดมัน ความคิด บางครั้งการสังเกตเล็กๆ ก็ช่วยเราให้พ้นจากอันตราย ความพยายามที่ล้มเหลวของหมาป่า หมาป่าในชุดคนทาน หมาป่ากลิ้งถ่าน เป็นร่างสีดำเพื่อแสร้งเป็นแม่แกะ แต่ลูกแกะก็ยังไม่เชื่อ ความคิด การปลอมแปลงไม่สามารถปกปิดความจริงได้ตลอดไป บทสรุปของความรัก การกลับมาของแม่แกะ แม่แกะที่แท้จริงกลับมา และช่วยลูกๆของเธอให้พ้นจากหมาป่า ความคิด ความรักของแม่นั้นยิ่งใหญ่ ปกป้องลูกของคุณเสมอ เรียนรู้การป้องกันตัวเอง การซ่อนตัวอยู่ในตู้ไม้ ลูกแกะเรียนรู้ที่จะซ่อนตัวเมื่ออันตรายใกล้เข้ามา ความคิด คุณต้องรู้วิธีปกป้องตัวเอง ภัยคุกคาม จากหมาป่า หมาป่าและแผนการใหม่ หมาป่าเริ่มคิดหาวิธีจับลูกแกะใหม่ๆ ความคิด คนชั่วอาจไม่ยอมแพ้ง่ายๆ ดังนั้นเราจึงต้องระมัดระวังอยู่เสมอ มิตรภาพและความช่วยเหลือ เพื่อนใหม่ในทุ่งหญ้า ลูกแกะพบนกตัวเล็กที่คอยเฝ้าระวังและเตือนถึงอันตราย ความคิด เพื่อนแท้ช่วย เหลือซึ่งกัน และกันในยามทุกข์ยาก การสังเกตสภาพแวดล้อม รอยเท้าแปลกๆ วันหนึ่งเช้า ลูกแกะเห็นรอยเท้าหมาป่าใกล้บ้านของเธอ และรีบบอกแม่ของเธอ ความคิด คุณควรใส่ใจกับความผิดปกติรอบตัวคุณ การตระหนักถึงอันตราย กับดักหมาป่า หมาป่าขุดกับดัก แต่แม่แกะฉลาดมองออกไปและเตือนลูกๆของเธอ ความคิด ไม่ใช่ว่าทุกอย่างดูปลอดภัย แต่ทุกอย่างปลอดภัย ความกล้าหาญและการใช้สติสัมปชัญญะ บทเรียนเกี่ยวกับความกล้าหาญลูกแกะตัวน้อยพยายามกล้าออกมาช่วยแม่ไล่หมาป่าออกไป ความคิด ความกล้าหาญเป็นคุณสมบัติที่สำคัญ แต่ต้องใช้ร่วมกับการมีสติ แสงสว่างและความปลอดภัย กลางคืนมีหมอกหนาทึบ หมาป่าพยายาม แอบเข้าไปในเวลากลางคืน แต่ลูกแกะจุดตะเกียงสว่างทำให้หมาป่ากลัวที่จะเข้าใกล้เขา ความคิด แสงสามารถขับไล่ความมืดและความกลัวได้ การเตรียมพร้อมรับมือกับมัน เสียงเตือนกลองดังขึ้น แม่ทำกลองไม้ให้ลูกเคาะเมื่อมีอันตราย การตระหนักถึงอันตรายและการช่วยเหลือ ความคิด การเตรียมพร้อมล่วงหน้าช่วย ให้คุณรอดพ้นจากอันตราย เพื่อนกวางใจดี กวางตัวใหญ่ มาเตือนว่ามีหมาป่า แอบซุ่มอยู่ในป่า ความรัก และความช่วยเหลือในยามวิกฤต ความคิด การฟังคำเตือนจากผู้อื่นช่วยป้องกันอันตราย ลูกแกะ และทางน้ำ ลูกแกะตกลงไปในลำธาร แต่แม่แกะช่วยชีวิตไว้ได้ ทันเวลาเปิดโปงความชั่วร้าย ความคิด เหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นเมื่อความรักและความช่วยเหลือปลอดภัยหมาป่าแซงทำเป็นผู้ขายหมาป่าสวมเสื้อผ้าเก่า และทำตัวเหมือนพ่อค้า แต่ลูกแกะเห็นหางของมันโผล่ออกมา และจับมันได้ ความสำคัญของการเลือกที่อยู่อาศัย ความคิดคนไม่ดียังคงแสดงสิ่งแปลกๆ แม้จะแต่งตัวแล้วก็ตาม บ้านใหม่บนเนินเขา แม่แกะพาลูกไปบ้านที่สูงขึ้น มองเห็นทิวทัศน์ได้ไกล การเอาชนะ ความกลัวด้วยสติ ความคิด การเลือกที่อยู่อาศัยที่ปลอดภัยก็สำคัญเช่นกัน เสียงลมที่ทำให้ฉันกลัว คืนหนึ่งมีลมพัดแรง ลูกแกะตกใจ คิดว่าเป็นหมาป่า แต่แม่สอนให้เขาแยกแยะเสียง มิตรภาพ และการปกป้อง ความคิด ความกลัวมาจากหัวใจ ถ้าคุณใช้ปัญญาของคุณ คุณก็จะรู้ความจริง เพื่อนหมาที่ซื่อสัตย์ สุนัขจากบ้าน ใกล้เคียงมาดูยาม ผลที่ตามมาของคนประสงค์ร้าย ความคิด การมีเพื่อนที่ดีช่วยให้เราปลอดภัยและมั่นคง หมาป่าและรังผึ้ง หมาป่าพยายามปีนต้นไม้ แต่พบว่ารังผึ้งถูกต่อยจนหนีไปด้วยความตื่นตระหนก พลังแห่งความมั่นใจ ลูกแกะและดนตรี ลูกแกะร้องดัง และหมาป่าไม่กล้า เข้าใกล้ เพราะกลัวว่าคนอื่นจะได้ยิน ความคิด การมีความมั่นใจสามารถช่วยป้องกันอันตรายได้ ครอบครัวที่อบอุ่น แม่แกป่วย แม่แกป่วย และเด็กๆต้องช่วยกันดูแล และไม่ให้หมาป่ามีโอกาส ความคิด การดูแลซึ่งกันและกันในครอบครัวเป็นสิ่งสำคัญ การตระหนักถึงอันตราย หมาป่าและกลิ่นหอม หมาป่าได้กลิ่นอาหารในบ้าน พยายามล่อมันออกไป แต่ลูกแกะไม่ได้หลงกล ความคิด อย่าเชื่อในสิ่งล่อใจที่ง่ายๆ มิตรภาพที่ไม่คาดคิด เพื่อนนกฮูก นกฮูก มองจากต้นไม้สูง เห็นหมาป่า และส่งเสียงเตือน ความคิด บางครั้งคนที่เงียบที่สุด สามารถช่วยเราได้มากที่สุด การเดินทางและบทเรียน การเดินทางที่ยาวนาน แม่แกะพาลูกๆ ออกเดินทางเพื่อค้นหาทุ่งหญ้าใหม่ และพวกเขาต้องเรียนรู้ที่จะระมัดระวังในระหว่างทาง ความคิด ไม่ว่าที่ไหนก็ตาม เราต้องใช้สติและความสามัคคี ผลกระทบจากความหวาดระแวง หมาป่าและเงาของตัวเอง หมาป่าพบเงาของตัวเองในบ่อน้ำ ตกใจ คิดว่าเป็นหมาป่าตัวอื่น ความคิด คนที่คิดร้ายมักจะสงสัย พลังแห่งธรรมชาติ ตอนที่ ยี่สิบเจ็ด วันที่ฝนตกหนัก ฝนตกหนัก น้ำท่วม หมาป่าไม่กล้ามา ลูกแกะเรียน รู้ที่จะปกป้อง พวกมันโดยธรรมชาติ ความคิด ธรรมชาติยังสามารถปกป้องเราได้ บทเรียนเกี่ยวกับการแบ่งปัน ตอนที่ ยี่สิบแปด บทเรียนเกี่ยวกับการแบ่งปัน การแบ่งปันนำมาซึ่งมิตรภาพ ลูกแกะแบ่งปันอาหารกับสัตว์อื่นๆในป่า ทุกคนช่วยปกป้องลูกแกะจากหมาป่า ความคิด การแบ่งปันสร้างมิตรภาพ และความปลอดภัย ความสามัคคีเอาชนะ ความชั่วร้ายได้ หมาป่ากำลังวางแผนการบุกครั้งใหญ่ แต่สัตว์ในป่ามาช่วยแม่แกะและเด็กๆ ความคิด เมื่อทุกคนรวมตัวกัน ความชั่วร้ายจะถูกกำจัด ชีวิตที่เงียบสงบของลูกแกะ หมาป่าถูกขับไล่ไปไกล ทุ่งหญ้ากลับมาสงสุขแล้ว ลูกแกะเติบโตแข็งแรง และจดจำคำสอนของแม่ไว้ตลอดกาล ความคิด ความดี ความรัก และการมีสติ จะทำให้เรามีชีวิตที่สงบสุข